ไปพี่น้องไปจอบเบิ่งนกตีนเทียนเพิ่นมากกไข่ล่ะพี่น้องเพิ่นเอาเบิ่งพี่น้องอุ้ยมาล่ะพี่น้องมาแล้วมาแล้วปื๊ด หมอบพี่น้องเอ้า กกไข่เรียบร้อยครับพี่น้องนี่คือนกตีนเทียนพี่น้องเปิด อันนี้จะเป็นแม่ใหม่ครับพี่น้องบ่ตื่น แม่นี่บ่ตื่นคนปานใดครับพี่น้อง นกตีนเทียนพี่น้องมากกไข่แล้วโอ้ยสวยงามพี่น้องบรรยากาศมันเขามาเข้าห้างกกไข่นะครับบรรยากาศธรรมชาติครับบริเวณแถวนี้นกตีนเทียนหลายหลายครับพี่น้องมาไข่วางไข่ โอ้ เกือบร้อยห้างแล้วครับพี่น้องฟักออกไปก็มีครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณห้าหกห้างครับพี่น้องยังทันฟักนกตีนเทียน อันนี้เป็นแม่ใหม่ครับพี่น้องนี่ถ้าเป็นแม่เก่าเนี่ยโอ้ยดุขนาดครับน่าจะเป็นแม่สาว ตัวใหม่ครับเขามันมาวางไข่ ช่วงเดือนนี้แหละครับ มีนาเมษาพฤษภามิถุนาครับ เดือนกรกฎานี่ก็ทยอยไปแล้วครับพี่น้อง ก็ทยอย ลงสู่ทะเลไปหากินตามชายฝั่งทะเลครับอพยพ อพยพลงสู่ทะเลไปหากิน ลูกกุ้งลูกปลาแถวทะเลแหละครับช่วงนี้เขากำลังฟักไข่ครับพี่น้อง ช่วงเขามาหนาฝนนะเบิ่งพี่น้องป๊าดสวยงามพี่น้องนกตีนเทียน ปากแหลมขายาวข้อขาวพี่น้องสวยงามพี่น้อง กว่าจะได้แต่ละภาพพี่น้องเอ้ยต้องใช้เวลาในการถ่ายอีหลีครับพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดบ่ให้เขาย้าน นี่พี่น้อง ถ่ายได้แต่ละภาพโอ้ ใช้เวลานานอีหลีครับ เบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้องนกตีนเทียนบางพื้นที่มันก็เรียกนกกระแตแต้แวดสายพันธุ์ข้อขาวปากแหลมขายาวครับ เพราะว่านิสัยคล้ายๆกันกับนกกระแตแต้แวดปากแดงเอ้าลุกขึ้นแล้วพี่น้องเอ้าเอาขยับขายาวพี่น้องลุกยากแหน่จักหน่อย เบิ่งพุ่นเฮ็ดหยังน้อบาดนี้ ป๊าดขายาวฟังเสียงนกฮ้องไปนำครับพี่น้องบรรยากาศ ธรรมชาติโอ้บรรยากาศดีหลายครับ ฟังเสียงนกฮ้อง เอ้าลุกขึ้นแล้วครับขายาวขึ้นจัดระเบียบขาแหน่จักหน่อยอ้าวหมอบลงเอิดเบิ่งพี่น้องเพิ่นเฮ็ดหยังล่ะพี่น้องนั่นป๊าดออกกำลังกายบ่ครับพี่น้องปื๊ดเพิ่งเคยเห็นพี่น้องป๊า โอ้น่าฮักอีหลีครับพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วเอ้าลุกขึ้นเปิดขายาวพี่น้อง ลงหมอบก็ยากแน่ปวดขาเพิ่นป๊าดหันหน้ามาให้กล้องแล้วโอ้ยสวยสวยพี่น้องสวย สวยงามมากเลยครับพี่น้องเปิดคักปานหยังล่ะพี่น้อง นี่คือเรียกว่านกตีนเทียนพี่น้อง โอ้สวยงามอีหลีพี่น้องภาพนี้ เพิ่งเคยเห็นครับเพิ่นขยับขา <laughs> นกตีนเทียนพี่น้อง น่าจะเป็นนกแม่สาวครับพี่น้องเพิ่งมาวางไข่ปีแรกล่ะครับ โตบ่ค่อยใหญ่ครับตัวนี้น่าจะเป็นปีแรกที่เขามาวางไข่ไข่บ่ค่อยใหญ่ครับ อาจจะเป็นสาวรุ่นแรกนะครับพี่น้องเด้อนี่ ปีที่แล้วอาจจะเป็นลูกน้อยปีนี้ใหญ่ขึ้นมาก็พากันอพยพมาวางไข่บริเวณแถวนี้แหละครับ เพราะทุกปีครับเขาจะมาวางไข่บริเวณแถวนี้ทุกปีแหละครับ ปีนี้หญ้ารกหลายแน่ครับพี่น้อง เขาก็มาวางไข่ เพราะแถวนี้อาหารอุดมสมบูรณ์ครับ ลูกกุ้งลูกปลาหลายครับ แถวนี้เขาก็มาหากิน โอ้ นกหลายครับแถวนี้ ธรรมชาติ โอ้ย คนพี่น้อง เอาละ เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว เอาเบิ่งไปเรื่อยๆครับ โอ้ย สวยงามพี่น้อง นกตีนเทียนพี่น้อง ป๊าด สมงามเลยล่ะ เอา เอาละครับ เปิดปากแดง โอ้ย ปากยาวครับ ตาแดงพี่น้อง นก นกตีนเทียน นกกระแตแต้แว้ดล่ะพี่น้อง เรียกชื่อตามเสียงครับพี่น้อง ป๊าด เสียงบรรยากาศพี่น้อง โอ้ย สวยงามพี่น้อง บางฮังเนี่ยครับพี่น้อง เขาไปถ่ายบ่ได้แล้วครับ เขาบินไล่จิกไล่ตีเลยล่ะครับพี่น้อง ป๊าด แต่ฮังนี้สามารถเข้า เขาถ่ายได้ น่าจะเป็นนกสาวพี่น้อง เอาละ จะไปแล้วพี่น้อง เอาละ เอาแล้ว โอ้ย เอาลุกขึ้นแล้วพี่น้อง ไปแล้ว ไปออกไปแล้ว ออกไปซ่าๆพี่น้อง ป๊า ออกไปแล้วครับ ไปแล้ว